A Street Cat Named Bob การจากไปของแมวจรจัดที่เป็นแรงบันดาลใจให้หนุ่มติดยาคนหนึ่ง เขียนหนังสือถึง 6 เล่ม BBC ไทย แมวที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับหนังสือและภาพยนตร์เรื่อง A Street Cat Named Bob ตายขณะมีอายุได้ 14 ปี เจมส์ โบเวนพบเจอกับบ๊อบในปี 2007 ระหว่างที่เขาติดยาเสพติดและกำลังต่อสู้อย่างหนักเพื่อเลิกยา เขาพบเจ้าเหมียวบ๊อบถูกทอดทิ้งและได้รับบาดเจ็บ จึงตัดสินใจพามันกลับมาเลี้ยงที่บ้านและตั้งชื่อมันว่าบ๊อบ เขาพาบ๊อบซึ่งเป็นแมวสีน้ำตาลอมส้มไปไหนมาไหนด้วยเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เขาออกไปเล่นดนตรีเปิดหมวก หรือตอนที่เขาออกไปขายหนังสือพิมพ์ The Big Issue ในลอนดอน จากนั้นไม่นานโบเวนได้เขียนหนังสือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเขากับบ๊อบ ซึ่งได้กลายเป็นหนังสือยอดนิยมจนมีผู้กำกับนำเรื่องราวจากหนังสือเล่มนี้ สร้างเป็นภาพยนตร์ในปี 2016 ซึ่งมีบ๊อบตัวจริงร่วมเล่นด้วย หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า A Street Cat Named Bob and How He Saved My Life ตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 2012 และได้รับการแปลเป็นภาษาต่างๆ มากกว่า 40 ภาษา รวมทั้งภาษาไทยซึ่งใช้ชื่อว่าบ๊อบแมวเตะฝันข้างถนน จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ หลังจากนั้นมาโบเว่นก็เขียนหนังสือเล่าเรื่องราวของบ๊อบมาอีกถึง 5 เล่ม ภาพยนตร์เรื่องที่ 2 A Gift from Bob ที่มีแมวในตำนานอย่างบ๊อบร่วมแสดงด้วยมีกำหนดเปิดตัวในปลายปีนี้ โบเว่นยกความดีความชอบให้กับคู่หูสี่ขาที่สวมผ้าพันคอของเขาว่า บ๊อบคือผู้ช่วยชีวิตที่ทำให้เขาเลิกยาเสพติดได้สำเร็จ เขาเขียนไว้อาลัยบ๊อบในหน้าเฟซบุ๊กของหนังสือว่า บ๊อบให้ผมมากกว่าความเป็นเพื่อน ยามที่มีเขาอยู่ข้างๆ ผมค้นพบทิศทางและวัตถุประสงค์ในการดำเนินชีวิตที่มันเคยขาดหายไป เขาได้พบกับผู้คนหลายพันคน และเข้าไปนั่งในใจของผู้คนนับล้าน ไม่มีแมวตัวไหนเหมือนเขา และมันจะไม่มีแมวแบบบ๊อบอีก ผมรู้สึกเหมือนแสงสว่างในชีวิตของผมหายไป ผมจะไม่มีวันลืมเขา